มารับน้อง
สวัสดีค่ะ
เข้ามาในพื้นที่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
มาทุกวันเลยนะรถแปลกๆเนี่ย เฮ้ยย่ารถแปลกๆมาบ่อยจังช่วงนี้เนี่ย
เนาะรถแปลกมาบ่อยจังเลยบอ
ทำไมรีบมา
บอที่เอาไปเอาไปให้อยู่
ทำไมรีบมาล่ะ เอชิดกำลังจะเย็นนี้พอดีเลยเนี่ย
โอ้ยบอกดี
ชาวบ้านที่มก
อ่า
ใช้หมาเป็นโต้ทั้งในหมา
ฮะ
เดี๋ยวไปเอามาเดี๋ยวไปเอามาให้ไปเอามาให้
หมาเป็นตัวยังไง
กินนม
หมากินนม
อ่ะอาจำให้แน่สิไปเอามาให้ก่อน
อาไปเอาที่ไหน
ขากล้องนี้จะไม่ไม่เอามาใส่ย่า
ที่บ้านป้า
อ๋อเอาบ้านป้าเหรอ
ใส่เสื้อญี่ปุ่นเถอะเนาะ
ไหนเสื้อญี่ปุ่น
เราจะไปเอาหมามาให้ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนป้าเข้าไปนอนกับไอ้ล็อกกี้ นี่ก็จะไปเอามาให้ ไปไปไหนอืมจะไปใส่มาแม่ว้ายจะไปเลยไปก่อนนะ ไปอยู่ ไปอยู่หินแปลงก่อนนะ อยู่คนเดียวรอเด้อ อ้าวขี่แล้วนั่น ลาก่อนนะ ไปอยู่อินแปลงก่อนนะ บ๊ายบาย สง
อ้าว
สงสัยอันพี่
ย่าเก่งจังเลยอุ้มทีเดียวได้สอง
สงสัยอัน
โอ
ตัว
สงสัย้คุณยูโรอัน
ยย่าอุ้มดีละสองตัวเลย
เพิ่นย่านอันเบ้าไอซิดเอาเมื่อบ่
โอ้ย่าหันมาย่าหันมาก่อน เออหันมาก่อนอุ้ยน่ารักน่ารักจังเลย
ส่ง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 แล
มักบ่มักบ่
โอ้ยส่งมอบ้แล้วส่งมอบ
ว
ส่งไปบ้านกินแปร
แล้ว เอออิน
แปล
อยู่บ้าน
ขอบคุณครับ
แปลงอิน
อินแปลง
ขอบคุณครับ
แปลง
ย้ายบ้านแล้ว
อ่า เรียกขวัญมาหน่อยเด้อเรียกขวัญมาหน่อยไปถึงนั้น
ชื่ออะไรนะย่ายังไม่รู้เลย
ยังเขาตั้งชื่อให้แล้วถุงเงินถุงทอง
ไม่ไม่เอา
ไม่เอาอ้า
ไม่เอาเอาบ่เอา
อ๋
ฮะ
อ
ถังเงินกับถังทอง
อ้าถังเงินกับถังทอง
เออมีชื่อแล้ว มีชื่อแล้ว
เป็นไง
เงินถัง
ตัว
แปลง
ทอง
ถังเงินกับถัง
ตัวไหนจะเหมาะสมไม่รู้นี่
เออเออใช่ถังเงินถังทอง
โอ้ยชื่อดีเนาะ
ถังเงินถังทอง
คิดว่าเป็นขนมถังแตก
ย่า
ฮะ
ของเรานี่ใบ
ไม่ไม่
ไอ้ขาวกว่าก็ถัง
เงินใบทอง
ใบเงินใบทอง
เงิน
เออใช่
อ่ามันจะได้จำง่ายเงินขาว
รวยเลยนะของเราอ่ะ
เออ
ไงเงินสีขาว
อ่าถังเงินถังทอง
ไปอยู่บ้านใหม่เด้อเติบโตแข็งแรง
อันนี้มันอันนั้นมาออกสีน้ำตาลทองก็พอดีแหละเออ
ทอง อันนี้เงินเงินกับ
เออ
ไอ้เงิน
ทอง
ไปอยู่บ้านใหม่เด้
เงินอันนั้นทองเหรอ
อจ้ะ
ถังเงินถังทองไปอยู่
อืม
เออ
บ้านใหม่แล
ไปอยู่
้ว
หูอะถังถัง้ถังทองน่ะมันจะหูตูบ
อินแปลงแล ว เออ
หูตูบทั้งสองตัว
เดี๋ยว พี่ยูโรมาเดือนอะไรอ่ะ
เห็นหน้า
ผมให้เดือนได้ไงเป็นเป็นธันวา
ธันวาต้นเดือนธันวา
ธันวา อืมถัง
เดี๋ยวพี่ยูโรมาคงจะได้แบบเอ่อเครื่องบรรณาการเพียบแน่นอน ขนมาจากต่างประเทศอือ
นี่ถ้าวันไหนไม่อยู่ก็ลากกันมาให้คนนี้เลี้ยง
เออ วันที่สิบห้าเดี๋ยวผม
ค่ะถ้าไม่
อ่า
มาให้
อยู่ก็มาฝากไว้
อ๋อที่สิบห้าไม่อยู่
ผมคิดยากเลย โอ้ย จะไปฝากใครนู้
จะคิดยากทำไม
เอามาโลดเอามาพี่ละ
ฝากเลยใส่ซาเล้งมา
ครับครับ ครับครับครับ
มารับก็เอาสลิงมารับ
ใส่ถังนี่ละมา
เออเนาะลูก
อ๋ออ๋อไปแล้ว
อืม ได้ได้หยังสวนเจ้าไม่หยังกินแน่สวนเจ้า
มีแต่กล้วยแล้วปลูกกล้วย
อ้า
ว่าแล้วมาฝากไหมเมื่อกี้เต็มอยู่
เอาไม่เอา
บ่
ว่าถูก
มาล่ะ
โมหูแล้ว
โอ้ยก็มามาฝากคนที่หน้าแน่
กล้วยสุกเต็ม
เสียดายเนาะช่วงนี้เราไม่มี
เนาะ
เอาที่แตก
กล้วยสุก
อ้าวแล้วนมล่ะย่ากินนมอะไรน่ะ
เลย
เอาก็เขาจะเอาให้กิน
กิน เดี๋ยวนมจืดไหม
อืม น้ำจีนให้
หรือนมจืด
อ๋อ
กิน
ไอ้เซเว่นให้กิน
อ่านมจืดแล้วก็เทใส่ถ้วยเอางี้เนาะ
ว่าไงลูกไม่ต้องตกใจนะ
อ่า
อืม
อืมโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตัวหนักตึกเนาะ
อ่า
นี่ โอ้
อ้าว
ย
หนักหนัก
โชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้วนั่งสามร้อยไหม
อืม
ฝนตกแล้วอ่ะรีบไปรีบไป
เอากลับแล้วครับกลับแล้วขอบคุณ
ไปรีบไปรีบไปไปไป
ก็ละ
มาก
ไปไปไป
ครับ
จ้า
ไปไปไปฝนตกแล
ครับ
ทุกคนทุกคน้ครับ
ว เดี๋ยวจะเปียกฝนนะลูก
อืม
ไปไปไปแล้วไปแล้วกลับบ้านเรา
นะไปกลับบ้านลูกกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไป
ย่าไปต่อ
ไป
ถุงเงินถุงทอง
ต่ออะไร
อันนี้ไงกอทองกอเงิน
ต่อเพื่อน โอ้ทำทำทำโอ้ย
ปอเผือกรู้เลยตรงนั้นนะเสือ
ถัง โอ
ปอ้เทืองของเราก็งอกไวเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมนะโอ้เต็มพื้นที่เลย
ป้า
ดูภาษาดูภาษาวานตรงนี้แน่น
ภาษาหวานเหรอ
แปลงที่หนึ่งภาษาแปลงที่สองเสือพระเสือพาไปอ๋อดูภาษาวานตรงนี้
ของภาษาของภาษานี่คือหวานแบบกล้าเลย
ตรงนั้นของเรียนอ่ะ
อันนี้ของแอน
นั่นแหละ
โอ้
แล้วของด้าด้าล่ะ
ดาด้าใส่ปุ๋ย
อ๋อ
ดาด้ามาโอ
ของภาษานี่คือแบบ
้ มันโตไวมากเลยดูดิ
ฮะ
อ๋อ
ดูดิ มันเหมือนกับไอ้นั่นเลยอ่ะ
เป็นไง เป็นอะไร
ไอ้เม็ดอ่อนทาไอ้ต้นอ่อนทานตะวันที่เขาไปทำกับข้าวกินนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวไปดูแปลงของเสือต่อไปก่อน
ว้า
อันนี้ของภาษานี่หวานแบบผีมากเนาะ
ใช่ ว้า
โอ้แปลงค่อยโอ้แน่นมากมันมากับน้ำย่า
โตขึ้น มันทีนะ นู่นไง
มันมันทีเกิน
มันมา
อะไร
ทำยังไงเนี่ย
กับน้ำ
แม่นบ่
มันมาตามร่องน้ำของค่อยเนี่ยน้ำมันไหลมามันก็มากองกันอยู่เนี่ย
เราไม่ออกความเห็นเพราะเราไม่ได้หวาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าหวานถี่โพดบ่
บอแมนบอแมนค่อยหวานดีที่สุดเลย
แม่โอ้
ค่อย
ยข่อยว่าเจะหวานบ่เป็นละนี่
ค่อยใช้ AI ช่วยหวานค่อยด้วยวันนั้นน่ะ
เหรอ
เด้อ
อืม
บอกเสือ
เนี่ยมันมาตามร่องน้ำเนี่ยมันไหลมากองกันเนี่ย
บอกว่าเสือหวานดีๆเสือหวานดีๆเหรอ
โอ้หวานไป
เออระหว่างค่อยหวานค่อยก็บอก AI ว่าวานให้ค่อยแน่วานให้ค่อยแน่
ว้ายเป็นยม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 
นี่ เนี่ยมันมากับน้ำไงมันลอยมันไหลกองกันมา
อันนี้ถ้าถ้าหวานกล้านี่เขาบอกว่าเสือหวานไม่เป็น
โอ้
ทำยังไงดีเนี่ย
โอ้
ต้องย้ายออก
ต้องถอน
ต้องรอให้มันโตก่อนไหมแล้วค่อยย้ายปลูกเอาไหม
อืม ใช่ มันต้องได้เอาออกมันถี่เกิน
มันถี่นะเนี่ย เป็นยุบยุบๆเลย
นั่นแหละก็นี่น้ำมันไหลมาก็
อืม
ดีนะ
เนี่ยตรงที่ลุ่มพอดีเลยเนี่ย
ไม่แน่นะ
อืม
ป้ามา ป้าจะมีความว่าวว่าคือทำไมหวานต้น
นี่เขาตรงนี้นะมันจะพอดีถ้ามันโตนะนี่ แต่ด้านในก็พอดีแต่ว่าของเสือเนี่ย
เออ ข้างในอะพอดีแต่ข้างนอกเนี่ยมันมากับน้ำ
เออน้ำมันไหลรวม
เออ
เสือ
ไม่ใช่จะหวานจุ่มกันเนาะ
เสือเสือกำกำหวานกำหวานเลยบอก
บอแมน
จะให้มันหมดเร็วๆ
พริ้วค่อยกระวานอย่างนี้แหละ AI เขาบอกว่า ดีแล้วดีแล้วพริ้ว
ค่อยว่าเขากำใส่กำใส่เลยนะนี่
อ่ะโอเค คลิปนี้แปดนาทีแล้ว
นี่ดูสิ
อ่าไป
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
เป็นกองเป็นกองอยู่เลย
ฝากท่านรับชมนะคะย่าชีกกอกนะคะ ดูให้
ไปแล้วนะคะ FC
ห้านาทีขึ้นด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้สวด้วยนะคะที่นา
ย่า ย่าของ ของไอ้ดาด้าล่ะ
อ๋อดาด้าหวานถูกจ้ะ
นี่ไงเนี่ยใครหวานเนี่ยเนี่ยพอดีเลยแบบเนี้ยฮะ
ไอ้ปูไอ้ปู
ผู้หวาน
พอพอหวานพอดีเลย
อันนี้แอนแฟมิลี่นะไอ้ปู
เออ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีเลยนี่สงสัย
มัน
อืม
จะได้เอามาปลูก
ไปตามน้ำมันไปตามน้ำ
อ๋อมันไปตามน้ำ
อืมน้ำเวลาฝนตกน้ำท่วม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ไปตามน้ำหลงหลงหลง
ลงหวาน
เพราะว่าแถวนั้นก็ไม่ได้ที
เออจอดมันไม่จอดกันเนาะ
เออเนี่ยมันหลงพอดีนี่นี่มันไม่ได้ทีเด้นี่นี่พอดีกันเลยคือ คือตรงนี้เนี่ยนี่ของภาษานี่แกหวานทีแรกนะแกจะหวานที แล้วคิดได้ว่าหวานหาง
เนี่ยเราว่ากำลังสวยอยู่
ดู เออพอดีนี่นี่พอดีเลยต้นขึ้นไปมันจะ
เนาะโตขึ้นสวย
เออ พอดีเลยนี่นะ
มันก็จะต้นใหญ่เนาะย่า
แมนต้นใหญ่ดอกมันก็จะเยอะเขาไม่ให้หวานทีขนาดนี้
ต้นทุ่ม หญ้าปอเทืองต้ม
แต่อันอันนี้มันทีโพดนะนี่
หญ้า
ฮะ
ต้นทุ่มหัวแล้วนะเนาะประมาณอกอะเนาะ
พอเถอะ อ๋อใช่
ไหน
ปอเทืองอะ
ที่ไหน
ที่เขาหวาน
ก็ต้นปอเทืองนี่ไง
ไม่ที่เขาหวานที่ที่ท่องเที่ยวนะนะ
ที่เขาหว่านก็ท่องเที่ยวอ่ะ
อ๋อ ต้นท่วมหัวบ่
อืม ท่วมหัว
นี่ประมาณนี้แหละแค่อกนี่แหละ
เพียงแต่เขาเข้าไปถ่ายรูปในทุ่งนะแต่ถ้าเรารักษาได้นะ
เออ เหรอ
อืม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ภารกิจเราทำสำเร็จแล้วนะคะ คือล้างห้องน้ำเรียบร้อย แล้วก็ หมาคุณยูโรนะคะ น้องสายเพื่อนก็มารับไปแล้วนะคะ ถังเงินถังทองนะคะ แล้วก็ พวกเราก็ ตอนนี้ก็พักผ่อน <laughs> ตอนเย็นค่อยไป อ่า ตอนเย็นค่อยไปทำความสะอาดอีก ด้านหน้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีนะคะ